สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องราวที่ทุกคนกำลังให้ความสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือ RelexSMILE ค่ะ RelexSMILE เป็นการผ่าตัดรักษาสายตาที่แผลเล็กมากนะคะ ประมาณ 3 มิลลิเมตร ใช้เลเซอร์ 1 เลเซอร์เท่านั้น เรียกว่า femtosecond laser เจียระไนเปลี่ยนแปลงรูปร่างของผิวกระจกตาที่เป็นชั้นกลางที่ใสเนี่ยนะคะ การเจียระไนนี้เจียระไนตรงกลางของกระจกตาให้เป็นรูปเหมือนกับขนมแพนเค้ก เราเรียกชิ้นชิ้นนี้ว่า lenticule แล้วเปิดแผลเล็กๆ ประมาณ 3 มิลลิเมตร คีบ lenticule นี้ออกมา ถ้าสายตาสั้นน้อย lenticule ก็จะบาง ถ้าสายตาสั้นเยอะ lenticule ก็จะหนานะคะ ตอนนี้ RelexSMILE ใช้รักษาสายตาสั้น สายตาเอียงได้ค่ะ แต่รักษาสายตายาวยังไม่ได้นะคะ ที่สำคัญก็คือว่าถ้ามีสายตาเอียงอย่างเดียว แต่ไม่มีสั้นร่วมด้วย ก็อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำและถ้าเกิดว่าสายตาสั้นมากนักคือเกินพันและมีเอียงเกือบเกือบ500นี่อันนี้ก็ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ แล้ว RelexSMILE ทำไมถึงเป็นที่นิยมด้วยความที่เป็นแผลเล็กนี่แหละค่ะ จึงเกิดภาวะตาแห้งน้อย แล้วก็การฟื้นตัวหลังการรักษาเร็วทำให้ไปใช้สายตาได้ไวมาก และที่สำคัญสบายดูแลตัวเองน้อยค่อนข้างสบายมากๆเลย จึงเป็นที่นิยมในปัจจุบัน หลังการทำ RelexSMILE วันแรกก็ควรจะนอนมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอนอนแล้วนะคะ วันรุ่งขึ้นเราจะรู้สึกว่ามันสบายตัวค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยเจ็บนะคะ การดูแลตัวเองที่สำคัญมากๆเนี่ยคือช่วง 1 สัปดาห์แรกค่ะ ก็หยอดยาแก้อักเสบวันละ4 ครั้ง หยอดน้ำตาเทียมถี่ๆแต่ใช้ตาได้เลยนะคะ ขับรถได้ใช้งานได้เลย โดยค่อยเป็นค่อยไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 1 สัปดาห์จะล้างหน้าได้ ใช้ยาแก้อักเสบ 10 วัน แล้วก็โดนน้ำได้เนี่ยหลัง 7 วันนะคะ การดูแลตัวเองของ RelexSMILE เนี่ยไม่ยากเลยค่ะ ที่สำคัญคือสบายตัวแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก ส่วนการมองเห็นนะคะจะค่อยๆชัดขึ้นคมขึ้น จากช่วงแรกที่เป็นหมอก หมอกจะค่อยๆหายไป ความคมจะเริ่มที่ 7 วัน จนนิ่งที่ 1 เดือน ถ้าจำเป็นต้องเติมต้องรอให้ได้ถึง 6 เดือนนะคะ นี่คือเรื่องราวของ RelexSMILE ที่มาเล่าให้ฟังนะคะ RelexSMILE เป็นของใหม่เป็นสิ่งที่คนให้ความสำคัญในปัจจุบัน เพราะความที่แผลเล็กนี่แหละค่ะ วันนี้นะคะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสายตาที่นี่ค่ะ Dr.Tulaya Community เราหวังว่าเรื่องราวดีๆ นี้จะเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้หมอขอลาไปก่อนค่ะ กับเรื่องของ RelexSMILE การรักษาที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน วันนี้ลาไปก่อนพบกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ